และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของกับดักเมื่อรัฐธรรมนูญกลายเป็นของสูง รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยใช้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สังเกตไหมครับ เมื่อคนที่เรียกตัวเองว่านักการเมือง เข้ามายึดอำนาจเสร็จ สิ่งแรกที่ทำคือกราบไหว้รัฐธรรมนูญ แล้วประกาศว่า
ข้าพเจ้าจะปกครองด้วยกฎหมาย
เพื่อบอกว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้น ถูกต้องและศักดิ์สิทธิ์ และที่น่าตลกร้ายผ่านมา 90 ปี แม้เราจะเลิกเอาพานไปตั้งในโบสถ์แล้ว แต่ลึกๆในใจสังคมไทย เรายังเลิกนิสัยบูชาวัตถุการเมืองไม่ได้สักที เรายังคงเฝ้ารอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ด้วยความหวังแบบเดิมเป๊ะ หวังว่าถ้าแค่เปลี่ยนกระดาษปึกนี้ได้เมื่อไหร่ สังคมจะดีขึ้น เศรษฐกิจจะพุ่งกระฉูด เราจะมีกินมีใช้ ร่ำรวย คนเลวจะหายไป เรายังมองมันเป็นของขลังที่ช่วยปัดเป่าสิ่งเลวร้าย ทั้งที่ความจริงแล้ว มันเป็นแค่เนื้อกระดาษเปื้อนหมึกผู้มีอำนาจ ผลัดกันเขียน ผลัดกันลบ เพื่อผลประโยชน์ทั้งสิ้น